เหตุการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ ตาควาย กลับมาร้อนระอุอีกครั้งหลังจากมีรายงานว่าฝั่งกัมพูชาได้ยิงจรวด BM-21 กราดเข้าใส่แนวชายแดนไทยตลอดทั้งคืน เสียงระเบิดดังสะเทือนจนพื้นดินสั่นไหว สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง หลายครอบครัวต้องรีบอพยพออกจากบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัย เพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะลุกลามใหญ่โตเพียงใด ฝ่ายไทยเองไม่ได้อยู่นิ่งเมื่อได้รับการโจมตีกองกำลังทหารได้ใช้ปืนใหญ่ยิงสวนกลับไปทันที เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นแข่งกันตลอดแนวชายแดน ภาพที่เห็นคือแสงไฟสว่างวาบกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน พร้อมกลุ่มควันและเปลวไฟที่ลอยขึ้นมาจากพื้นที่เป้าหมาย ทำให้บรรยากาศในหมู่บ้านชายแดนเต็มไปด้วยความกดดันและความหวาดกลัวว่าการสู้รบอาจขยายวงกว้าง ตาควายไม่ใช่ครั้งแรกที่ตกเป็นจุดปะทะ เพราะพื้นที่นี้เคยมีปัญหาพรมแดนมานาน แต่ครั้งนี้มีความแตกต่างเนื่องจากฝั่งกัมพูชามีการใช้ BM-21 กราดจริงอย่างเปิดเผยอาวุธชนิดนี้ถือเป็นจรวดหลายลำกล้องที่สามารถยิงถล่มพื้นที่เป้าหมายได้ในวงกว้าง ทำให้สถานการณ์รุนแรงกว่าที่ผ่านมา และยากที่ฝ่ายไทยจะเพิกเฉยหรือนิ่งดูดาย ในมุมมองยุทธศาสตร์การที่กัมพูชาเลือกใช้อาวุธหนักอย่าง BM-21 เป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองและการทหารชัดเจนว่า พวกเขาต้องการกดดันไทยให้ถอยในบางประเด็น แต่อีกด้านหนึ่งก็ยิ่งทำให้กองทัพไทยจำเป็นต้องแสดงศักยภาพในการตอบโต้ เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าอ่อนแอหรือยอมถอยแต่เพียงฝ่ายเดียว แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาเตือนชัดเจนว่าการเผยแพร่ข้อมูลลับของกองทัพไม่ว่าจะเป็นจำนวนกำลังพลตำแหน่งการตั้งฐานหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของอาวุธยุทโธปกรณ์จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะฝ่ายตรงข้ามสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์และโจมตีจุดอ่อนของไทยได้ทันทีคำเตือนนี้ไม่เพียงแต่ส่งถึงทหารเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสื่อและประชาชนทั่วไปที่มักแชร์ข้อมูลโดยไม่รู้เท่าทันผลกระทบ ในช่วงการปะทะมีรายงานว่าฝ่ายไทยได้จัดเตรียมเครื่องบินขับไล่ประจำการไว้ในพื้นที่เพื่อพร้อมสนับสนุนหากสถานการณ์บานปลาย อย่างไรก็ตามกองทัพยังคงย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศถือเป็นทางเลือกสุดท้าย เพราะอาจทำให้ความขัดแย้งยกระดับจนควบคุมไม่ได้ แต่การแสดงกำลังครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าไทยพร้อมตอบโต้ทุกรูปแบบหากถูกกดดันเกินขอบเขต ชาวบ้านในพื้นที่ตาควายและใกล้เคียงต่างให้ข้อมูลตรงกันว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาพวกเขาแทบไม่ได้นอนเพราะเสียงระเบิดดังต่อเนื่องเป็นระยะระยะเด็กๆร้องไห้ด้วยความกลัวขณะที่ผู้ใหญ่ต้องคอยหาทางพาครอบครัวไปหลบในที่ปลอดภัย ภาพเหล่านี้สะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องทนรับผลกระทบจากเกมการเมืองและอำนาจทางทหารของทั้งสองประเทศ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาจะเดินไปทางไหนต่อไป ฝ่ายไทยแม้จะยืนยันว่าพร้อมปกป้องอธิปไตย แต่ก็ยังคงพยายามใช้การทูตควบคู่กับการทหารเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลุกลาม ขณะที่กัมพูชาเองก็ต้องเผชิญแรงกดดันจากนานาชาติ หากถูกมองว่าเป็นผู้เริ่มใช้กำลังโจมตี สิ่งที่น่าจับตาคือข่าวลือเกี่ยวกับการเสริมกำลังของกัมพูชา บางแหล่งข่าวอ้างว่ามีการขนส่งยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่ ขณะที่ฝ่ายไทยเองก็กำลังขยับกองกำลังรบพิเศษเข้าประจำการ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจกลายเป็นเกมกดดันกันไปมาที่ไม่มีใครยอมใคร ในท้ายที่สุดความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือประชาชนตามแนวชายแดนกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างสูง การยิงสวนไปมาอาจสร้างความเสียหายมากกว่าประโยชน์ และไม่ว่าฝ่ายใดจะได้หรือเสียแต้มทางการเมือง แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นชัดคือความทุกข์ของชาวบ้านที่ต้องอยู่กับเสียงปืนใหญ่ทุกค่ำคืน นี่คือสัญญาณเตือนอีกครั้งว่าความลับทางทหารต้องได้รับการปกป้องอย่างเคร่งครัด เพราะเพียงแค่ข้อมูลเล็กน้อยอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสมรภูมิได้ทันที และเมื่อระเบิดดังสนั่นตาควายประเทศไทยยืนยันชัดว่าจะไม่ยอมถูกกดดันแต่ก็ยังคงเลือกทางที่ระมัดระวัง เพื่อปกป้องทั้งอธิปไตยและชีวิตประชาชนในเวลาเดียวกัน